เป็นอีกหนึ่งวันที่คดีของคุณแตงโมมีความคืบหน้าขึ้นมา หลังจากที่อาจารย์เดชาทนายของคุณแม่เนี่ยเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับคุณกติกเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา นอกจากนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยผมก็เพิ่งทราบว่าได้รับหนังสือได้รับจดหมายตอบกลับจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยได้หนังสือมาบอกว่ารับเรื่องการตรวจสอบคดีคุณแตงโมที่เสียชีวิต กรณีเฉพาะเจาะจงไปที่การตรวจสารเสพติดและแอลกอฮอล์ของบุคคลบนเรือ ว่าเหตุใดตำรวจ ถึงไม่ตรวจแอลกอฮอล์และสารเสพติดทุกคนบนเรือณวันนั้นเวลานั้น หรือหลังจากนั้น เดี๋ยวคำตอบจะเป็นยังไง ถ้ามีความคืบหน้าจะเอามาเล่าให้ฟังแต่วันนี้ครับ เราไปดูกันก่อนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคุณแม่เนี่ยนะครับ เดินทางมาพร้อมกับอาจารย์เดชานะมาเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ กับหนึ่งเลย ใครที่ไปด่าคุณแม่ในแอปเขาเรียกว่าอะไรนะวีซิงเหรอไม่เคยร้องเพลง เสียงไม่ดี ไม่เคยร้องเพลง ใครที่เข้าไปด่าคุณแม่โดยตรงเนี่ยคุณแม่เอาผิดเรื่องของหมิ่นประมาท เอาผิดเรื่องของการดูหมิ่นซึ่งหน้า เพราะงั้นเนี่ยคนที่เข้าไปเล่นในแอป VSync เนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นแอปที่ร้องเพลงแล้วได้ดาวได้สกอร์อะไรมาสักอย่างนะคือไม่เคยเล่นจริง ๆ คุณแม่ร้องเดินทางไปแจ้งความณกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเลยนะ นอกจากนี้ครับ ยังมีการไปแจ้งความคุณกติกเพิ่มเติมอ่ะไปดูซิกติกเอ้ยกติก ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะอ้าวเดิมเนี่ยนะ ผมเนี่ยทนายรณรงค์เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เห็นใจกติกมากเลยนะหลังจากที่เขาออกมารับสารภาพแล้ว แต่ทันทีในวันรุ่งขึ้นที่โฟนอินในรายการโหนกระแส อาจจะด้วยความที่เป็น character แบบนี้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างจะหมั่นไส้อะคือเข้าใจในสิ่งที่ทำและรู้สึกว่ามันโอเค แต่พอออกมาพูดกลับกลายเป็นรู้สึกว่ามันหมั่นไส้อะมันไม่ได้รู้สึกสงสารมันก็แปลกดีอะแน่นอนว่าบางทีคุณกติกอาจจะเป็นคนที่พูดแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ในความรู้สึกลึกๆจริงๆข้างใน อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นก็ได้ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เมื่อวานนี้ผมไปเจอทนายกบทนายของคุณกระติก ทนายกบเนี่ยพูดชัดเลยว่าจะฟ้องร้องคุณแอนนา เพื่อนรักของคุณแตงโม เพื่อนของคุณกติกด้วยนั่นแหละ คือรู้จักกัน ถ้อยคำคำหนึ่งนะที่ทางทนายความเขาพูดออกมา แล้วก็คุณกติกเองก็น่าจะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ก็คือการที่แอนนาเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันมาเนี่ย เวลามีเรื่องแบบนี้ก็ควรจะเตือนกัน ไม่ควรต้องเอาไปโพธนาในรายการนู้นในรายการนี้ หรือไปเที่ยวไลฟ์สดมาโจมตีตัวเอง มันทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับความเสียหายก็จะฟ้องร้องคุณแอนนา ในขณะเดียวกันเมื่อทนายกบบอกจะฟ้องร้องคุณแอนนาทนายกฤษณะเองอดีตทนายแม่เนี่ยนะก็บอกว่าจะเป็นทนายสู้คดีให้กับคุณแอนนา มันก็ไปกันได้เว้ยเฮ้ย แต่หลักๆเนื้อหาแล้วนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยการที่คุณกระติกออกมารับสารภาพเนี่ยก็ยังเป็นข้อกังขาว่าเธอเนี่ยทำเพราะความจำยอมหรือทำเพราะสำนึกจริงๆมันเป็นเรื่องในใจคงไม่สามารถตอบได้ แต่ที่แน่ๆวันนี้เองเนี่ยผมว่าคุณกระติกที่ดูข่าวอยู่ว่าแม่มาแจ้งความเอาผิดคุณกระติกเนี่ยอ๋อคุณผู้ชม ผมเดาแม่นไหมว่ากระติกจะต้องโดนข้อหาไหนไม่ใช่เดาหรอกมันก็ดูจากข้อมูลหลักฐานที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความคิดเห็นในทางวิชาการว่าข้อกฎหมายตัวไหนที่จะปรับใช้กับข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นได้ กระติก ยังมี174ร่วมกันทำลายหลักฐานในคดีอ๋อที่อาจารย์เดชาแม่ไปแจ้งเนี่ยเป็นเกี่ยวกับประเด็นการ ลบข้อมูลใน iPhone ลบรูปในโทรศัพท์มือถือเขามองว่าการที่คุณกติกลบรูปออกไปเนี่ยเป็นการทำลายหลักฐานในคดีอาญา แหม มันเป็นหลักฐานในคดีอาญา ที่เป็นหลักฐานชี้ผิดชี้ถูกเลยไหมอันนี้ต้องมาว่ากันนะแต่อย่างน้อยๆครับมันมีข้อหาที่สามารถปรับองค์ประกอบภายนอกของกฎหมายได้แต่องค์ประกอบภายในเนี่ยจะเป็นความผิดด้วยไหมเป็นเรื่องที่อยู่ในใจเป็นเรื่องของเจตนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้เองเนี่ยถ้าสมมุติว่าตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหา174กับกติก อัยการที่จะพิจารณากติกก็จะถูกเปลี่ยนคนนะครับเพราะเดิมไปที่ศาลแขวงตอนนี้จะไปที่ศาลจังหวัดแล้ว กลายเป็นคดีที่หนักขึ้นมาอีกโดนทั้งให้การเท็จ ในคดีอาญาโดนทั้งทำลายหลักฐานในคดีอาญาก็ไม่รู้ว่าทำสองอันกติกจะรอดคุกหรือไม่ ตอนนี้เนี่ยกติกคงจะเครียดน่าดูไม่แปลกเลยที่ในวันดังกล่าวที่มีการส่งตัวจากโรงพักท่าน้ำนนท์ไปถึงอัยการแล้วทนายพยายามรีบให้ทางอัยการฟ้องจะได้จบๆแหม มาโดนข้อหาเพิ่มจนได้ วันนี้เองเนี่ยนอกจากจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของทางคุณแม่ที่ไปแจ้งความแล้วเนี่ย ก็ยิ่งสะท้อนวิธีการคิดให้เห็นว่าคุณแม่เนี่ยติดใจกติกมากที่สุดจริงๆ กลายเป็นว่าอะไรๆก็คือกติกต้องรับผิดชอบ แต่ก็เข้าใจได้ผมไม่รู้ว่าทั้งคุณแม่และก็ทั้งคุณกติกมีอะไรที่ ไม่ชอบกันอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วพอมาเจอเรื่องนี้ก็เลยไปกันใหญ่แต่ส่วนหนึ่ง กติกก็ต้องยอมรับว่า ในวันที่คุณแตงโมเสียชีวิต คุณกติกอยู่กับเขาเป็นคนสุดท้ายในกลุ่มเพื่อน แล้วก็ไม่ได้แจ้งคุณแม่ให้ทราบโดยมีเหตุผลวิธีอธิบายที่คุณกติกคิดแบบนั้นแต่คุณแม่รู้สึกว่ามันไม่โอเคและสังคมก็ไม่ได้โอเคกับวิธีการคิดของคุณกติกนะ แต่น่าเสียดายครับ ในทางคดีนะเหมือนกับตอนนี้เรากำลังไล่ต้อนคุณกติกให้เข้าไปอยู่ในมุมมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นมุมที่ อาจจะทำให้หนูกลายเป็นราชสีห์ก็ได้ เรากำลังไล่ต้อนคนกลุ่มหนึ่งคนบนเรือเนี่ยมีทั้งหมด5คนกระติกเป็นคนเดียวที่รับสารภาพ วันนี้เราแจ้งข้อหากระติกเพิ่ม เรากำลังทำให้กระติกกลับไปกอดกันกับอีก5คนอีก4คนที่เหลือหรือ4คนบวก1กับคนบนบกที่เป็นกุนซือ ทำให้ตอนนี้ จากเดิม ที่จะกลายเป็นหัวเดียวกระเทียมรีบกลายเป็นกลับมาเป็นเนื้อเดียวกันเพราะโดนข้อหาเหมือนกัน และไม่รู้ว่ากระติกจะยอมรับสารภาพอีกไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในทางคดีแล้วเนี่ย การที่ไม่มีบุคคลที่มาช่วยเหลือในฝั่งของตัวเองเลยเนี่ยมันย่อมเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดเพราะคนบนเรือเนี่ยรู้กันอยู่แค่5คนหลายๆอย่างเราก็ไม่ได้มีโอกาสรู้ข้อเท็จจริงทนายเองก็ไม่ได้พูดในรายการไหนคุณศิระก็ไม่ได้พูดในรายการไหนคุณกติกก็ไม่ได้พูดในรายการไหน ประเด็นหลักๆที่อยากรู้นะที่ใจผมอยากรู้นะ ว่าตกลงเนี่ย จากข้อมูลที่คุณกติกมีเนี่ยการรับรู้ผ่านบุคคลต่างๆบนเรือณวันที่เกิดเหตุเลยณวันตอนเช้าที่เกิดเหตุแล้ว แตงโมหล่นจากตำแหน่งไหนกันแน่อันเนี้ย น่าจะต้องให้กติกอธิบายแต่ก็ไม่ได้มีคนถามนะกติกก็จะอ้างว่าเป็นเรื่องที่คนอื่นเห็นกติกไม่ได้เห็นไม่อยากพูดถึง เหมือนกับตัดตอนไปเลยทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ทุกๆอย่างมาตลอดน่าจะพอบอกได้ว่าเพื่อนหล่นตรงไหนใครโกหกบ้างใครไม่เห็นบ้างแล้วเตรียมกันยังไง ทุกอย่างจะเป็นความลับในสำนวนก็ได้ แต่การที่ทำแบบนั้นมันจะดีกับตัวเราเองหรือดีกับแตงโมที่สุดหรือเปล่าไม่รู้ ท่าทีของคุณกติกหลังจากที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มโดนแจ้งความเพิ่มยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะโดนแจ้งความเพิ่ม จะยังอยู่ฝั่งที่รับสารภาพอยู่ไหม น่าสนใจหรือจะย้ายมาฝั่งนี้ ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนอกจากนี้ครับข้อมูลเชิงลึกที่ได้มา มีคนที่รวยมากๆบนเรือลำนั้นและถูกแจ้งข้อกล่าวหาเดิมคนที่บ้านเขาบอกว่าจะเอาเท่าไหร่ก็พร้อมจะจ่ายให้ ถ้าลูกเขาผิด จนล่าสุดลูกเขาถูกแจ้งข้อกล่าวหา และเขากลับมาพร้อมคำพูดใหม่คำพูดของเจ้าสัวนะของคนรวยๆเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะผิดอะไรทำไมต้องจ่าย สิ่งนี้หรือเปล่าที่มันทำให้วันนี้คุณแม่เนี่ยตัดสินใจต้องเดินทางมาแจ้งความเพิ่มเติม กับคนบนเรือแล้วก็มาลงที่กระติก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าผลสรุปของคดีจะเป็นยังไงแต่ล่าสุดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ อาการลองโควิดยังมีอยู่ยังมีไอแห้งๆอยู่แต่ว่ามีน้อยลงแล้วครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กุนซือคนนี้เนี่ย กุนซือเนี่ยคนที่6ที่มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย ถึงขั้นกล้าไปขู่ตำรวจได้บอกถ้าคุณเปิดเผยชื่อจริงนามสกุลจริงผมจะฟ้องคุณเป็นจนเป็นเหตุให้ตำรวจไม่กล้าพูดหรือเปิดเผยชื่อของนักกฎหมายหรือทนายคนนี้ ซึ่งน่าแปลกและผิดแปลกจากคดีอื่นๆมาก ถ้าเราย้อนไปดูระเบียบของสำนักนายกที่เคยมีการออกคำสั่งห้ามตำรวจแถลงข่าวเอาผู้ต้องหามาแถลงข่าว เรารับได้เพราะว่าห้ามเอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวแต่ไม่เคยมีระเบียบห้ามเปิดเผยชื่อข้อมูลของผู้ต้องหาว่าเขาเป็นใคร ในอดีตที่ผ่านมาพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่เพิ่งไปบุกจับแก๊งมังกรฟ้าและเป็นข้อพิพาทกันนั่นแหละ เคยถูกฟ้องร้องในกรณีของการแถลงข่าว จับ สถานเสริมความงามแห่งหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ Face Off Face Off เนี่ยจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของ แต่ว่ามีหมอเนี่ยเป็นลูกจ้างหรือเป็น partner ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปจับแล้วมีการแถลงข่าวต่อมาเนี่ยเจ้าของธุรกิจเขาก็ฟ้องบิ๊กโจ๊กในเรื่องของหมิ่นประมาทไปเปิดเผยชื่อเปิดเผยหน้าเขา ไปถึงชั้นศาลในการไต่สวนมูลฟ้องปรากฏศาลไม่รับประทับพิจารณาคือศาลยกฟ้องเลยในชั้นไต่สวนไม่รับพิจารณาคดี ยกตัวอย่างมาให้เห็นตัวนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดตำรวจจะเปิดเผยชื่อของกุนซือจริงๆเปิดได้ ไม่มีกฎหมายห้าม เปิดได้ ไม่มีกฎหมายห้าม ก็คนอื่นเขาก็ทำมาแล้วก็ยังสามารถทำได้ ผมว่าในตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันต้องมีคนกล้าเปิดเผยชื่อบ้างแหละใครกลัวก็ไม่ต้องมาอ่านใครไม่กลัวใจถึงก็มาอ่านผมว่าตำรวจเก๋าๆก็คงมีอ่ะคือตอนนี้สังคมมันก็ต้องอยากรู้ถ้าตำรวจมั่นใจว่ามีหลักฐานเอาผิดได้จริงคือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนอธิบายสังคมได้การไปงุบงิบงุบงิบทำกันมันไม่ใช่ในยุคสมัย 5G แบบนี้แล้วมันยุคโบราณแล้วเพราะงั้นต้องฝากถึงพี่ๆตำรวจด้วยนะว่าการเปิดเผยชื่อมันเป็นสิทธิ์ที่ต้องทำเพราะประชาชนมีสิทธิ์รู้ มีสิทธิ์รู้ ไม่งั้นเนี่ยโจรข่มขืนโจรปล้นบ้านมึงก็ปิดชื่อให้หมดเลยดิไหนๆไม่เปิดทั้งหน้าไม่เปิดทั้งชื่อแต่มึงไปเปิดชื่อผู้เสียหายอ่ะ มันตลกหรือเปล่าแต่ส่วนหนึ่งนะ หลังจากนี้ก็ต้องรอดูท่าทีว่าเมื่อคุณแม่ขยับแบบนี้แล้วเป็นการเดินเกมกดดันตำรวจแล้วนะ หลังจากนี้ตำรวจจะมีการขยับแบบไหนที่จะตามเปลี่ยนทางผู้เสียหายบ้าง ไม่รู้ว่าที่มาขยับแบบนี้เพราะคนไปด่าในวีซิง หรือเพราะ <laughs> ติดต่อลูกรักคนใหม่ไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงมีข้อมูลอินไซต์แบบไหนจะเอามาเล่าให้ฟังครับลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ